สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาให้อาหารปลากันนะคะ อันนี้เป็นบ่อ ปลาหมอค่ะ ช่วงนี้น้ำฝนก็ตก น้ำก็เยอะนะคะ
แมงปอเยอะขนาด
ส่วนนี้บ่อปลา ปลาดุกค่ะ เราเลี้ยงปลาดุกกันค่ะ
แม่ถ่ายได้เยอะ
นี่เป็นบ่อปลาวาฬนะคะ รูปปลาวาฬ แต่เราเลี้ยงปลาดุกกันค่ะ
ไป ไปเข้ามา
ให้ไกลๆตรงนี้ ให้ไกลๆ <coughs> อันนี้เราก็จะไปให้ อันนี้เป็นบ่อหัวใจนะคะ เป็นรูปหัวใจ เราก็จะเลี้ยงปลา ปลา ปลานิล ปลาใน แล้วก็ปลาตะเพียนขาว แต่ปลาลงปลาไม่ค่อยเยอะจ้ะ ประมาณสองร้อยตัว ตรงนี้เราก็จะปลูกกล้วย ปลูก ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดกำลังออกดอกนะคะ กล้วย บ่อทางนี้ก็จะเลี้ยงปลาสวายนะคะ มีแพ
น่าเอามาจากไหน
ร้านพี่กบ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนเพาะชำของเรา จะมีต้นไม้ ตรงนี้เราก็ปลูกข้าวโพด ด้วยแล้วก็หว่านข้าวด้วย นี่ก็ปลูกต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้น นี่ก็ ต้นละมุด มุดสุโขทัยค่ะ นี่ก็ละมุดเหมือนกันนะคะ มีลูกอยู่หนึ่งลูกค่ะ ออกผลนะหนึ่งลูก นี่ก็กล้วยหอมทอง อันนี้ก็ ลำไยนะคะ อันนี้จะปลูกลำไย ส่วนทางนู้นก็จะปลูกเงาะ ทีนี้ก็มะไฟนะคะ กำลังออกยอดใหม่ มะไฟ อันนี้ก็ปลูกมะเขือนะคะ มะเขือเจ้าพระยา ประมาณห้าสิบต้นค่ะ ปลูกแซมกับต้นข้าวที่เราหว่านทิ้งไว้ นี่ก็ต้นลิ้นจีนะคะ ลิ้นจี แตงโม แตงโมกำลังออกผล ก็ปลูกผสมผสานกันไปค่ะ มีทั้งกล้วย มีมะพร้าว มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ก็แตงโมค่ะ ตอนนี้น้ำจะท่วมแตงโมแล้วค่ะ
งานงานงาน วันนี้มาเล่นก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ อันนี้คือแตงโมลูกหนึ่งที่ใหญ่ที่สุด
ที่ใหญ่ที่สุด
ในโลก
ที่ อ๋อ หัวใจที่นี้เลี้ยงปลาหมอก็น้ำจะท่วมนะคะ
ท่วมปลาออกมา ว่ายน้ำ
ไอ้
ฮะ
ตาข่ายไว้
ถ้าไม่ใส่เงงไว้ปลามันจะหนี
ตรงนี้เราก็ปลูกกระชาย
ใช่แล้วผู้ชาย
นี่มะละกอนี่
มะละกอ
มะพร้าวนะคะ
มะละกอกับมะพร้าว
ช่วงนี้ฝนตก หญ้าจะขึ้นเยอะหน่อยค่ะ
ยา มะพร้าว มะนาว
ตรงนี้ก็มีมะนาวมะละกอ พริก
สี
มะเขือ นี่จะทำเป็นหลุมส้มตำนะคะ
ฮะ
ทำเป็นหลุมส้มตำ
หลุมส้มตำ ตำปูปลาร้า
นี่ก็ผักบุ้งค่ะ กำลังลง นี่ก็มะพร้าวนะคะ นี่ก็นาข้าวที่เราดำนาที่พาเด็กๆดำนะคะ นาข้าว นี่แล้วก็มีน้องหมาสองตัว
แม่ แม่ครับ
ครับ
มีน้ำให้หนูล้างขาไหม แม่มีน้ำให้หนูล้างขาไหม
ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
แม่มีน้ำให้หนูล้างขาไหม แม่มีน้ำให้หนูล้าง